สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องสถิตรถไฟไทยครับ ช่องที่จะพาพี่น้องไปเบิ่งความคืบหน้าของการสร้างทางรถไฟ สายใหม่สายอำเภอบ้านไผ่ถึงจังหวัด นครพนมนะครับ ทางรถไฟสายนี้มีสองช่วงครับช่วงที่หนึ่งก็คือจาก ชุมทางหนองแวงไร่ไปถึง อำเภอหนองพอกครับช่วงที่สองอำเภอหนองพอก ไปถึงสะพานมิตรภาพสามจังหวัดนครพนมครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ สถานีบรบือครับ นี่ครับยุคข้างในนี่แหละ เลยจากทางหลวงหมายเลขยี่สิบสามเข้ามาทางในอยู่ครับ นี่มาเบิ่งบรรยากาศช่วงนี้ครับ จะเป็นขั้นโน่นเนินดินครับจะเป็นเนินดินสูง ทางรถไฟเพิ่นก็เลยได้ ต้องขุดเอาดินออก ให้ทางรถไฟอยู่ต่ำกว่า หน้าดินเดิมครับ รอบข้างของ ที่เพิ่นขุดไปนั่น นี่ครับ เพิ่นเจาะรูฝังตะปู ยึด ฝังยึดผนังปูน กันพังนะครับกันดินพังกันดินสไลด์นั่นแหละครับ เจาะทีครับ ที่ดินตรงนี้เป็นเนินสูงเพิ่นก็เลยได้เจาะลงครับนั่นที่เป็นผนังปูนที่เพิ่นทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนั่น นู่น เพิ่นจะ เป็นผนังปูนแล้วก็มีการเจาะรูฝังตะปูยึด อีกเทื่อครับ กันดินสไลด์ดินพัง มาถมทางรถไฟ รถไฟอยู่ต่ำครับ ถามว่าน้ำสิบ่ท่วมที่เวลาเวลาฝนตกเพิ่นก็จะมีร่องระบายน้ำอยู่ครับ เพิ่นจะมีร่องระบายน้ำด้านข้างของทั้งสองข้างของทางรถไฟนะ ที่เพิ่นขุดดินลงไปนั่นล่ะครับ ความคืบหน้าของการสร้างทางรถไฟ คาดว่า จะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับตาม นโยบายตามแผนงานเพิ่น คือเริ่มงานวันที่ สิบหก มีนาคมพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก แล้วเสร็จ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รวมระยะเวลา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ วันนั่นแหละครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ มื้อแต่สิแล้วหรือบ่แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง ปัญหาหลักๆก็คือการเวนคืนที่ดินการมอบ เอ่อที่ดินให้ผู้รับเหมาก่อสร้างเพิ่น ได้ ลงไปทำงานนั่นแหละครับ คือปัญหาหลักๆเลย คือบ่สามารถที่เวนคืนด้วยเหตุปัจจัย หลายๆอย่างล่ะครับ คือ บางเทื่อก็ เจ้าของที่ดินเดิม อยากได้ค่าเวนคืนสูง นั่นล่ะครับก็เลยบ่ บ่ทันได้ยินยอมกันประมาณนั้นล่ะครับ บางเทื่อกับ บางจุดก็เป็น บ่แน่ชัดในความเป็น เจ้าของที่ดินครับ ส่วนมาก ลักษณะนี้คือเป็นที่ดินของ ทางการนะครับทางหลวงนะครับ บ่แน่ชัดว่าจะเป็นของ เอ่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือจะเป็นที่ดินของ เอ่อกรมป่าไม้กรมที่ดินหยังก็ตามล่ะครับ เป็นของ ของทางการนั่นล่ะครับบ่แน่ชัดก็เลย ผ่านไปบ่ได้ครับ นี่ล่ะคือปัญหาการเวนคืนที่ดิน สองกรณีก็กรณีคือต้องการเงิน หลายขึ้น กรณีสองก็ ที่ดินบ่แน่ชัดผู้ใดเป็นเจ้าของนั่นล่ะครับ ประมาณนั้น นี่แหละครับสภาพ เพิ่นทำงานไปก็ ขยันขันแข็งดีครับความคืบหน้าครับมี คืบหน้ามาเรื่อยๆนะครับ เพิ่นก็อยากแล้วคือกันนะครับ ผู้เฮ็ดเพิ่นก็อยากได้เงิน บ่แม่นว่า อู้งานอิหยังดอกครับ ที่ล่าช้านี่บ่แม่นบ่แม่นอู้งานผู้มาเฮ็ดงานอยากอยากได้เงินครับเมื่อ งานเสร็จตาม ขั้นตอนแต่ละตอนแต่ละตอนนั้นเพิ่นก็สิได้รับเงินไป นั่นล่ะครับ เครื่องปั่นไฟฟ้าเด้ครับสีเขียวๆนั่นเห็นอยู่เป็นเครื่องปั่นไฟฟ้าขนาดใหญ่ เอามาเบิ่งให้พี่น้องได้เห็นชัดๆล่ะครับย่างลงไปเบิ่งไว้ท้าย อันก้มเบิ่งก็เป็นตาเสียวอยู่เด้ครับย้านหัว ย้านวิน ลึกอยู่เดะครับพี่น้องเห็นภาพนี้อาจสิบ่บ่ลึก แต่ว่าผู้ไปยืนอยู่นี่ก็เสียวอยู่ ลึกอยู่ครับลึกอยู่ ซุมเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งเห็น เป็นแผ่นปูนผนังปูนนะครับ ถือเป็น กัน ดินสไลด์กันดินพัง โครงการนี้จะเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับแต่ว่าสิแล้วหรือบ่นั้น ก็เป็นอีกเรื่องนึงล่ะครับโน้นมอง ขึ้นไป นี่ครับ บริเวณด้านข้าง อาคาร สำนักงานอาคารผู้ที่พักผู้ เจ้าหน้าที่การรถไฟล่ะครับเพิ่นกำลังสร้าง อันนี้ก็เป็น แคมป์งานเพิ่นเนาะครับงานเพิ่นผู้มาก่อสร้างนี่ครับอาคารนี้ เป็นอาคารที่พักของเจ้าหน้าที่การรถไฟนั่นแหละครับผู้ที่มาทำงานอยู่ สถานีรถไฟนี่แหละครับ เป็นอาคารที่พักมั่งอาคาร สถานีมั่งอันนี้แหละครับ นั่นอาคารสถานีครับ ข้างหน้าเขาออกไป ตัวที่ผ่านมาจะเป็นอาคาร ที่พักเจ้าหน้าที่ ข้างหน้านี้จะเป็นอาคารสถานีครับ สถานีบรบือนี่มีการ สร้างลานกองเก็บตู้สินค้าขนาด หกพัน ตารางเมตรนะครับ อยู่นำ เพื่อขนถ่ายสินค้าที่จำเป็นของเกษตรกรใน ชุมชนแถวนี้ล่ะครับ เอามาลงนี้ เอาจากนี้ไปลงทางกรุงเทพเอาจากกรุงเทพมาลงทางนี้นี่แหละครับ ประมาณนั้น ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชม เพื่อเป็นกำลังแรงใจและก็บ่ข้ามโฆษณาด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ จะพาพี่น้องออกไปละครับ ไปทางกำเส้นทางหลวงหมายเลขยี่สิบสามบรบือสารคามนั่นแหละครับ นี่เห็นหินที่กองอยู่ข้างหน้าเขานี่เป็นหินขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วหินว่างล่างครับ หินที่ ซ้ำกำปั้นเล็กน้อยนั่นล่ะโดยประมาณ เป็นหินว่างล่างที่ ลงหินตัวนี้แล้วก็ว่างหมอนแล้วก็ว่างล่างเป็นการเสร็จเรียบร้อยครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ล่างมือก็ว่างแล้วเอาผ้าพี่น้องคลิปก้อนๆ ผ้าพี่น้องขึ้นไปเบิ้งแล้วครับ นี่ครับมองเห็นอยู่นี่เป็น ว่างหิน ว่างล่างแล้วครับ หินบางล่างหินมาลาสนะครับ หินบาลาส หรือ หินบางราง เพิ่นว่างเรียบร้อยแล้วครับ จากจุดนี้ ก็ที่ไปเป็นสะพาน ยกระดับทางรถไฟข้ามทางหลวงหมายเลขยี่สิบสาม บรบือสารคามนั่นแหละครับ ช่วงหนึ่งผ่านเนินดินก็ต้อง ขุดดินออก ที่เป็นที่ตามเกาดินมาขึ้นเป็นถมเป็นขั้นนี่สิแหละครับ ถมเป็นขั้นสูงแล้วก็ เชื่อมด้วยสะพานปูน นะครับ เป็นสะพานปูน หลายต้นอยู่ครับ สะพานปูนแล้วก็ ข้ามทางหลวงหมายเลขยี่สิบสาม บรบือสารคามนี่แหละครับนี่ เพิ่นวางคานปูนแล้วครับ ข้ามถนนหมายเลขยี่สิบสามบรบือสารคามแล้วก็สิ ต่อไปพุ่นละทางสารคามเลยครับ เดินไปทางหนองโก สารคาม ศรีสมเด็จ เมืองร้อยเอ็ด ไปต่อเลยครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามครับขอบคุณมากๆและสวัสดีครับที่เข้ามารับชม ช่องสถิตรถไฟไทยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ